ความดันสูงอยากมีตัวช่วย ต้มน้ำ4 ลิตร ใส่เกลือ น้ำเดือด ใส่สมุนไพร หรี่ไฟกลาง หยิบน้ำตาล ตวงมา30 กรัม แต่เดี๋ยวก่อน นี่มันสูตรเพื่อสุขภาพ งั้นขอใส่ทิป ตวงหญ้าหวานมา5 กรัม เอาใส่ลงไปในหม้อ
กินหญ้าหวานนี่เป็นควายเหรอ
เปล่า ก็แค่เป็นห่วงสุขภาพ รักตัวเอง และห่วงคนที่ตัวเองรัก พร้อมดื่ม ลดความดัน ลดไขมัน บำรุงหัวใจ
Wow!